สวัสดีครับยามเช้าครับพี่น้องบองประโอนแซมซ้าย ลูกๆเนี่ยครับทุกๆท่านนะครับมื้อนี้ก็มาพอกันอีกแล้วครับ มื้อนี้ก็มายามมองนะครับ ยามมองในน้องนะครับมื้อนี้ ว่าสิมานบ่มื้อนี้ครับก็ ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งครับไปยามน้ำกันไปลุ้นเบิ่งน้ำกันครับว่าสิมานบ่มื้อนี้ นี่ก็ ใส่อยู่ หนองหน้าบ้านเลยครับ หนองเหย้านี่แหละ ช่วงนี้ช่วงนี้น้ำก็หลายอยู่ครับน้ำลึก ก็สิไปยามเบิ่ง ครับมื้อนี้ก็ใส่มองเจ็ด สิบสองเส้นครับ สองเส้นเจ็ดเส้นครับพี่น้องมองห่างครับ ที่มีป้าถือให้บ่น้อนี่มองห่างนี่ครับพี่น้องมัน ก็ ก็ไปเบิ่งนำกันครับ ไปลุ้นนำกันเบิ่งครับ ใส่เท่าใดมีแต่ ขาดครับ ขาดมื้อนั้นก็ขาดหลายปองอยู่ครับพี่น้อง ปลาใหญ่มันถือบ่อยู่ มาลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ว่าสิมี ถือขาดอีกบ่ครับ อืม มองสิบสองเส้นครับพี่น้อง เรามองห่างเลยก็ ก็ หากินยากแน่อยู่ครับพี่น้องมันก็บ่ถึกง่ายๆดอก มองห่างนี่ หลายแต่ขาดคนคือว่าล่ะ พี่น้อง ฉันแนมเห็นอยู่ครับพี่น้อง ถึกแล้วถึกแล้วพี่น้องถึกแล้ว กระตองกายกระตองกายครับนี่ แนมแนมไปเห็นขาวๆอยู่ครับ เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง เออ นี่ เห็นขาวๆเนี่ยตายเป็นหรอครับอยู่เลิกเป็นครับ อู้ ทางพุ่นจะดึงกระซากอยู่ครับ อู้ ครับพี่น้อง นี่กระต้องกาย นี่โอ้พี่น้อง เบื่อครับ ปลาโดครับปลาโดกัด หัวกับขาดนะครับพี่น้อง นี่ ดูมันกัดนะครับเป็นปลาใหญ่กัด โอ้ปลาใหญ่ขนาดนี้ก็ยัง คบกันอยู่ครับ มาเบิ่งพี่น้องเออ นี่ครับ นี่ครับห้อยมันกัดนี่ครับ โอ้ ทางพุ่นก็ดึงยึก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 อยู่ครับกระซากอยู่ครับ มา ทางหน้าพุ่นครับไปลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง เป็นป่ายังนอนครับดินอยู่ ไปเบิ่งครับไปเบิ่ง ป่ายังครับกระชากมองยุบยุบอยู่ โอ้มือนี้ก็บ่ได้ลืมครับพี่น้องลืมเอาแนวตักปลามานำครับ กันถึกปลาใหญ่กันถึกตัวใหญ่นี่นี่ย่านบ่อยู่เด้อครับ อ่ะ มันดึงอยู่ครับ มันส่งสัญญาณมาแล้วครับ เออ มาเบิ่งกับปลาหยังน้อนะครับปลาหยังน้ออยู่อยู่ให้เด้อครับ ไปท่านฮอดนะครับ ตื่นเต้นครับ แต่ว่าปลาใหญ่แหละ ตื่นเต้นยันมันไม่อยู่ครับ เออนี่ครับ อู้ อู้ อู้ทางพุ่นกันดินครับ เห็นแต่นี่แหละอู้ปลานิลตัวใหญ่นะครับพี่น้องปลานิลตัวใหญ่ครับ อู้นี่นี่ครับพี่น้อง นี่เป็นโลเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวสิยกให้พี่น้องอู้ ครับ เออครับพี่น้องนี่ เป็นโลเลยพี่น้อง มาแล้วครับ ก็ยังมีอยู่ทางพุ่นอีกดึงอีกอยู่ครับ นี่ ปลานิลครับ โอ้ปลดอยู่ไหนได้เนาะพี่น้อง นี่มองสิบสองเส้นพี่น้อง เป็นมองห่าง ผมก็มีอ่ะสิบสี่เส้นอยู่ครับ บ่ได้เอามาใส่ครับ มือหลังที่เอาอ่ะสิบสี่เส้นมาใส่น้ำครับสิบสี่เส้นก็มีตั้งสองหัวครับพี่น้อง อันนี้ใส่สิบสองเส้น สิบสี่เส้นมองห่างกว่านี้อีกจักน้อย ถ้าถือก็เออตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่ นี่โอ้ ครับพวกพี่น้อง คือจังมันดึงอยู่ฝุ่นอีกครับพี่น้อง มือนี้คือสิมานอยู่ครับ คือสิมานปลาใหญ่อยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าไซมองห่าง อืม ประมาณสองตัวเลยครับ ก็ยังอีกอยู่ครับนี่นั่นดินอยู่ทางพุ่น กลับไปเบิ่งครับมันเป็นป่าหยังครับ ตอนนี้ปลดมองก่อนจากข้าว ตะลุนมือติดเนาะใครนอกเตรากันตรองนึงยุบยุบเฮ้ยหนู อ่า นั่นก็ดึงอยู่ครับ ไก่ปลอมทางพุ่นแหละเห็นปลอมมันยุบยุบอยู่ ไปเบิ่งครับไปเบิ่งนั่นนั่น มันกระซากอยู่ ยุบยุบอยู่ เบิ่งมันเป็นป้ายหยังเนาะครับ อ่า ดินอีกอยู่ เออนั่นมันดินอยู่ครับพี่น้อง แนมเห็นอยู่ นั่น อู้ดินแห้งแต่เนาะ อยู่เด้ออยู่เด้อลายอยู่เด้อ โอ้ทางมองนี่คือยังเกาะยังน้อนี่นะครับ นี่ เกาะแนว อู้ปลายางนี่ใหญ่เลยพี่น้อง แนมไปเห็นดำคือมือเลย อู้สงสัยสิปลานิลใหญ่อีกแล้วนี่ครับพี่น้อง โอ้มึงนี่ขาดนะครับ โอ้ปลาปลานิลใหญ่อีกแล้วพี่น้อง อ่าเนาะมื้อนี้มาอีกแล้วครับ ระติเฮ้ยติเฮ้ยแต่นินทมบัด มีแต่รุ่นโลเลยครับ อืม อีกแล้วอีกแล้วครับ ว่าตัวนี้ตู้เจียงอ่ะพี่มุนได้ ครับพี่น้อง นี่ ตัวนี้สิหน่อยกว่า ตัวมันตัวแรกครับ มาในแล้วครับโอ้ดีแท้พี่น้อง อืมครับพี่น้องได้แล้ว เออ โอ้เกี่ยวครับ ก็พดมองอีกก่อน สามตัวแล้วพี่น้องคุ้มค่าแล้วโอ้มือนี้ จะได้ ย่างปลาใหญ่กินเลยครับปลานิล ครับ ไปลุ้นต่ออีกเด้อพี่น้องเด้อ สิมีอีกบ่ยังอีก บ่ลุ้นต่อติดเด้อบ่โอนเด้อ เมียนติดบ่เนี่ยระบะติดบ่ นะ ตัวมือติดครับ โอ้ น้องติดน้องติดน้องติด โอ้ ยังอีกยังอีกยังอีกพี่น้อง มาเบิ่งปลายังน้อนี่ นี่เซเมนปลานิ่นนี่บ่ ครับ โอ้มือนี่ปลานิ่นนี่ครับ มือนี่ปลาแลนครับปลาใหญ่แลน มือนี่ปลาแลนดีครับพี่น้อง เอาละเอาละอืม เป็นปลานิลธรรมชาตินะครับพี่น้อง ปลาธรรมชาติโอ้ จากตัวเหรอครับ ตามตัวซีตัวนี่แหละครับ มันอีกแล้วมันอีกแล้วโอ้ สระบะเมนหนึ่งไงนี่ นี่ ตัวที่สี่ครับพี่น้อง อืมครับ เออ โอ้มือนี่มานนะครับ โอ้มีแต่ขาดครับขาดเลยครับพี่น้อง เอ้ยมันขาดหลายแท้ครับ มองห่างครับ ก็มันอ่อนแห้งหดครับ คือคือมันขาดหลาย อือเนี่ย อู้ มือแห้งนี่ จนหดตีนมันแบบอู้ ฉีกนะฉีกขักฉีกแน่เลยพี่น้อง สิเหลือมองบ่พี่น้องเนี่ย ลมหัวคนเลยครับนี่ ลมหนเหืออีกคนนะครับ แน่ ปลาใหญ่มันฉีกพี่น้อง พายเหือ เขาได้เลยนะครับนี่ลมเหือเลยครับ บนเรือดอกมองครับพี่น้องใส่สองเทือนี่ ขาดลายเลยครับ ให้กับให้จะนับอยู่โอ้ไหน มือวะ ให้จอตู้อ่ะ ไรทุ่มเจริญ ม่วงไปใส่ตุ้ย ใส่ตุ้ยนะไปต้นลังมือน่ะ นี่เมื่อพี่น้องนี่ มันขาดทันไดลมเหือกัน ขาดได้ขาดขาดขาดแน่เลยพี่น้อง อือ มันก็สิดินแห้งที่ครับ ปลาใหญ่ถึกดินพรวดไปเลยครับอู้ มันคิดยาลายแต่เนาะไปในมือครับ ครับ อันนี้ติดแหน่ครับ กดอย่างไรเนาะมองทางนะวันนี้ครับ ติดฮอตใหม่ครับ มงเครียดเนี่ยเจ็บโรคครั้งนะบ่เมียนสลายเมียนรำอื่นดอกยะ ดอกมันเจง นี่ โอ้มันนี่ก็มันครับพี่น้อง มันนี่มันแต่ไปไงครับพี่น้อง เริ่มแรกกับปลาตองกายนะครับพี่น้องปลาตองกาย ปลานิลอู้ มันเป็นดินแห้งใช่ไหม ตัวที่สองปลานิลครับ ปลานิลใหญ่ครับ ตัวที่สามครับ นี่ก็ตัวที่สี่ครับพี่น้องเออเครื่องคู่เลยพี่น้อง พี่น้องเบิ้งครับพี่น้อง สี่ตัวครับ ได้เหือไม้มาขี่มานคักครับพี่น้องเหือที่เพิ่นซื้อให้ครับ ต้องเว้าฮอดเพิ่นอยู่ครับโอ้คนใจบุญหลายครับคนใจบุญ ที่ซื้อเหือให้ครับ ซื้อเพิ่นก็ ร็อกกี้อีสานครับเพิ่นซื้อเหือให้ครับ ซื้อให้ผมก็มาทาสีเอาครับ ร็อกกี้อีสานครับขอขอบคุณหลายๆเด้อครับขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้อีสานบ้านโนนเด้อครับ นี่ยามมองสิบสองเส้นกันแล้วครับ ติดตามเบิ่งคลิป ต่อไปอีกครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ